สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม yandere Simulator โดยจะเป็นในโหมดของ ryoba ไอชิจังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสัปดาห์แรกศัตรูหัวใจคนแรกกันเอง เพราะศัตรูคนก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นในส่วนของการสอนเล่นเฉยๆเนาะ ยายคนนั้นน่ะตายเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันน่ะได้จัดการไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถึงกระนั้นนะคะฉันก็ไม่ได้พักเลย เพราะว่ามันมีศัตรูตัวใหม่เนี่ยโผล่ขึ้นมา ฉันน่ะต้องกำจัดนางให้พ้นไปจากรุ่นพี่ แต่ว่านะ แต่ว่าอะไร แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือเราไปฆ่านางซูเมเระซูเมเระเนี่ยตุย สุดท้ายคือเราเนี่ยเผลอทิ้งคราบเลือดเอาไว้ เราคือทำความสะอาดไม่สมบูรณ์ครับ ตำรวจก็มาสอบสวนครับ โรงเรียนก็เพิ่มมาตรการมากขึ้นทำให้เราเนี่ยฆ่าคนยากกว่าเดิม เพราะงั้นการที่ฉันจะฆ่านางเนี่ยคงไปไม่ได้ ฉันต้องสร้างสถานการณ์ที่มันปั่นป่วนขึ้นมา เพื่อกำจัดนางให้สลัดไปจากรุ่นพี่ ให้รุ่นพี่มองว่านางไม่ดีอะแหละ โอเค ตอนนี้ได้เริ่มเวลาแผนการแล้วค่ะ อุ๊ย ยินนั่นกับรุ่นพี่น่ะทำอะไรน่ะ ไม่ได้การแล้ว คุยกันด้วย ฉันต้องไปฟังหน่อยแล้ว มาโรงเรียนไม่ทันไรแกก็เอาแล้วเหรอฮะอีหัวชมพูเอ้ย อ่ะเน่รุ่นพี่คะ คือว่าหนูเนี่ยทำข้าวกล่องให้น้องสาวเกินไปหน่อยนะคะ หนูไม่อยากที่จะเสียมันไปอะนะ เสียของอะแหละ หนูว่าจะให้รุ่นพี่อะค่ะ
เอองั้นเหรอ โอเค ถ้างั้นฉันโอเคนะ ถ้าเธอจะให้อ่ะ
อ๋อ ดีเลยค่ะ นี่ค่ะข้าวกล่อง หวังว่ารุ่นพี่จะ enjoy กับมันนะคะ
ขอบใจมากเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเก็บไว้ที่ใต้โต๊ะ แล้วก็ฉันจะกินมันไว้หลังพักกลางวันแล้วกัน
โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยว 5:15 นเนี่ย มาคุยกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเค โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยเจอเธอตอน5:15แล้วกันนะ
โอเคค่ะรุ่นพี่ ได้เลย 5:15 ให้ตายสิยายนี่มันจะสะพายข้าวกล่องให้กับรุ่นพี่ของฉัน ฉันจะไม่ยอมให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเป็นอันขาด เอ๊ะเดี๋ยวสิ ฉันว่าฉันคงต้องปล่อยมันไว้แหละนะ เพียงแต่ว่าฉันอาจจะปรับเปลี่ยนอะไรสักนิดหน่อย เพื่อให้เธอเนี่ยเสียหน้า นั่นก็คือมันจะเป็นอะไรล่ะ ถ้าเกิดว่าอาหารที่เธอสะพายกับรุ่นพี่เนี่ยไม่อร่อยขึ้นมา หมาไม่แดกว่างั้นเถอะ <laughs> ฉันว่านะ มันน่าจะเป็นแผนความคิดที่ดีเลยแหละ แต่เสียดายนะครับรุ่นพี่ แผนการที่ฉันวางแผนไว้เนี่ย อาจจะกระทบกระเทือนรุ่นพี่สักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ครับอีเวนต์ของเราก็คือเหมือนกับว่านางเนี่ยจะให้ข้าวกล่องรุ่นพี่ไปเนาะ ทีนี้ครับภารกิจของเราก็คือทำยังไงก็ได้ครับให้อาหารที่รุ่นพี่กินเนี่ยไม่อร่อยทำให้รุ่นพี่เนี่ยรู้สึกตัดพ้อในตัวเธอ เฮ้ย จริงๆแล้วนะข้าวกล่องเมื่อกี้อ่ะฉันไม่ได้ทำเกินหรอก ฉันแค่แบบว่าอยากจะให้รุ่นพี่กินแค่นั้นเอง แต่ไม่กล้าบอกตรงๆว่าฉันทำเอง
หืม ไอ้เจ้านี่
อ้าวนี่เดียวบ่าทำไมมาอยู่บนห้องนะจ๊ะ ฉันแค่มาวางของแป๊บนึงน่ะ
โอ้โห
ไอ้ผู้ชายนั้นมันใครวะนั่นน่ะ ไม่รู้ฮะแต่ถ้าเดินมาเนี่ยคือตอแหลมากอีกคากุยะเนี่ยศัตรูคนแรกชื่อว่าคากุยะครับทุกคน ตอแหลมากเราสามารถที่จะค้นกระเป๋าของนางได้ครับเพื่อเป็นการแบบว่าลองดูความลับข้อมูลเนาะอุ๊ยมีไดอารี่ด้วยฉันขออ่านไดอารี่แกหน่อย นี่ฮะ นี่ก็คือไดอารี่ของเธอสินะ ฉันสามารถที่จะรู้ความลับของเธอได้รู้ว่าเธอชอบอะไรไม่ชอบอะไรเปิดไดอารี่ครับทุกคนเพื่อเป็นการอ่านข้อมูลตัวละครศัตรูหัวใจของเราเนาะเผื่อจะเป็นประโยชน์ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้านั่นไม่สำคัญครับทุกคนสิ่งที่สำคัญของเราในวันนี้เนี่ยคืออีกสิ่งหนึ่งครับมันอยู่ชั้นบนเนาะชั้น3สิ่งนั้นก็คือ ข้าวกล่องที่รุ่นพี่อุ้ย อุ้ยตายตายแล้วตายแล้ว อุ้ย รุ่นพี่คะ หล่อจังเลยอะ โอ้ย น่าเสียดายจังเลยนะที่วันนี้เนี่ยรุ่นพี่ต้องกินอาหารที่ไม่อร่อยอะ แต่ว่านะมันไม่ใช่ฝีมือของหนูหรอกค่ะฝีมือของยายนั่นเนาะ นี่ฮะเราสามารถที่จะ ทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตรงนี้ได้ครับซึ่งเหมือนไทยในเกมเนี่ยมันจะขึ้นเป็นยาอะไรที่แบบเป็นยาแบบเสียๆหายๆอ่ะทำให้รสชาติไม่อร่อยหรือว่าแบบทำให้รุ่นพี่รู้สึกแบบคลื่นไส้อาเจียนอะไรแบบเนี้ย และตอนนี้นะปัญหาของฉันเนี่ยก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ เยตาลุงคนนี้เนี่ย เขาน่ะสงสัยในตัวฉัน ว่าฉันจะเป็นฆาตกรที่ฆ่าซูมิเระจังนั่นเธอนี่นะ ว่าไง คะ
I know you're hiding something.
อย่ามาเสแสร้งหน่อยเลยฉันรู้นะว่าเธอทำอะไรบางอย่างอยู่น่ะ เธอแอบอะไร บางอย่างอยู่
I've got my eye on you.
ฉันน่ะจ้องมองเธอตลอดเวลานะรู้ไหม คุณลุงพูดเรื่องอะไรคะหนูไม่รู้เรื่องเลยเนตาลง ถ้าเกิดว่าจะเข้ามาในโรงเรียนน่ะฉันไม่อนุญาตหรอกนะบังอาจมาทำตัวลับๆล่อๆอย่างนี้เนี่ยจะเอาความเป็นนักสืบเนี่ยมาเข้ามาในโรงเรียนได้ไงฉันไม่ยอมให้แกเข้ามาหรอกอะดีมากค่ะคุณครูพระ หนูไม่อยากให้เขาเข้ามาเสือกอะไร <laughs> จะว่าไปนะรุ่นพี่คะรุ่นพี่จะไปไหนนะ อุ้ย แต่ว่านะฉันเองก็มีงานต้องทำเหมือนกันนะรุ่นพี่คะ เอ๊ะ จะว่าไปนะ ชมรมสวนน่ะฉันเคยได้ยินมาว่าภายในห้องเก็บของเขาน่ะมีวัสดุอุปกรณ์มากมายเลย รวมถึง ยากำจัดวัชพืชด้วย บางทีอาจจะใช้ได้นะ เพราะยังไงซะ ยาน่ะก็ไม่ได้อันตรายขอโทษนะคะรุ่นพี่แต่กรณีนี้เนี่ย มันเป็นกรณีฉุกเฉินนะคะขออนุญาตขโมยกุญแจ โอเคครับชมรมสวนจริงๆเราสามารถที่จะคุยกับหัวหน้าชมรมเพื่อเป็นการเข้าชมรมแล้วก็ไปได้เลยนะครับทุกคนแต่ตอนนี้คือตะไพขี้เกียจไว้ตะไพก็เลยว่าจะ ขโมยมาเลยดีกว่า นี่ฮะเราก็นี่ไง อย่าเบื่อหนูนี่แหละสิ่งนี้แหละค่ะที่ฉันจะใช้มันกำจัด ไม่ใช่กำจัดรุ่นพี่นะกำจัดยายคาคุยะ โอ้โหรุ่นพี่แม่งเดินมาพอดีเลย อุ้ยโชคดีนะคะรุ่นพี่หนูมีเรื่องที่ต้องแบบจัดการก่อนนะคะตอนเช้าเป็นเรื่องกับรุ่นพี่นี่แหละตอนนี้ Tapthai ก็ free running มาตรงชั้น3ครับทุกคน ชั้น3ครับห้อง3/2ก็คือม.6/2 นี่แหละ รุ่นพี่คะตัวรุ่นพี่อยู่หลังสุดเลยเป็นเด็กหลังห้องก็ไม่บอก เอาเป็นว่าขออนุญาตนะครับรุ่นพี่ รุ่นพี่คงต้องกินอาหารไม่อร่อยในวันนี้ นี่ไง <laughs> ต้องไปใส่ยาไอ้นั่นไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาดูปฏิกิริยาของรุ่นพี่ตอนพักกลางวันนะครับเพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยจะเก็บข้าวกล่องไว้ก่อนแล้วก็จะนำมากินขึ้นตอน พักกลางวันครับ ตอนนี้ก็มีอะไรมากค่ะ ฉันน่ะว่าจะตีสนิทกับนางซะหน่อยบางทีถ้าเกิดว่าเราเป็นเพื่อนกันแบบปลอมๆเนี่ยฉันอาจจะได้รับความรู้อะไรเกี่ยวกับเธอเนี่ยก็ได้ นี่คาคุยะจ๊ะ อ๋อเรียบะจังว่าไงจ๊ะ <laughs> ตอแหลเหมือนเดิมเลยนะ <laughs> นี่ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคือว่านะเรียวบะจังฉันน่ะอยากจะมีเพื่อนหน่อยอ่ะแต่ว่าไม่รู้ทำไมนะกลุ่มนี้อ่ะฉันรู้สึกว่าฉันดูแปลกแยกกันก็ไม่รู้ฉันว่าฉันน่ะอยากจะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คือกลุ่มนี้น่ะเขาจะมี ถุงเท้าประจำสีของตัวเองอ่ะแต่ฉันอ่ะไม่มีฉันอ่ะไม่มี ถุงเท้าสีชมพูไงเธอเข้าใจไหมล่ะว่าแบบมันดูแปลกแยกแต่ฉันก็เลยอยากจะมีบ้างมันอาจจะฟังดูแบบตลกนะที่แบบเปลี่ยนถุงเท้าก็มีเพื่อนน่ะแต่ว่านะ เธอพอจะช่วยได้ไหมอ่ะ ยายนี่น่ะอยากจะมีเพื่อน โดยการเปลี่ยนถุงเท้า <laughs> อ๋อเพราะว่ากลุ่มเพื่อนที่นางคุยอยู่เนี่ยครับทุกคนคือสีรองเท้ากับสีผมเนี่ยคือมันจะ match กันแต่มีแต่นางคนเดียวที่แบบไม่ match ก็คือถุงเท้าจะเป็นสีขาวอยู่แต่หัวชมพูนะโอเค เราจะต้องไปทำถุงเท้าให้กับนางครับทุกคน ซึ่งฉันรู้ค่ะว่าต้องทำที่ไหนมาที่ห้องเย็บปักถักร้อยนะคะจากนั้นเอานี่ฮะทุกคน ผ้าสีชมพูเนาะจากนั้นครับ skill เย็บปักถักร้อยขั้นเทพ มาค่ะ ฮืบล่องหน <laughs> แล้วไวนะไวมาก นี่ ไหวชิวฮะทุกคน 2-3 นาทีเนี่ยเสร็จแล้วนางต้องตะลึงให้เลยว่าเราทำไวขนาดนี้นี่คากุยะเสร็จแล้ว ฮะจริงดิไวมากเลยอ่ะขอบใจมากเลยนะตอนนี้ก็ฉันมีถุงเท้าที่ฉันต้องการแล้วแหละโอ้โหฉันได้อยู่กับกลุ่มเพื่อนนี้สักทีหนึ่งขอบใจเธอมากเลยนะ quest เสร็จแล้วครับทุกคนนี่นางเปลี่ยนถุงเท้าเรียบร้อยอุ้ยสวยมากเลยอะสวยมากเรียวบะฉันเป็นหนี้เธอจริงๆเลยนะ ใช่จ้าเธอเป็นหนี้ฉันแต่จะเป็นหนี้แค่วันนี้วันเดียววะแหละ ไอ้นี้ก็มองอยู่ได้แหมเว้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปเรียนกันดีกว่านะคะทุกคน ไปเรียนกันดีกว่า โอเค เราจะอยู่ห้อง 2/1 นะครับก็คือม.5/1 นี่แหละนี่ค่ะห้องเรียนของฉัน นั่งข้างๆยายนี่แหละแต่ว่าตรงกลางห้องนะฮะและเมื่อเราเข้าเรียนนะครับทุกคนจะมีการอัปเกรด skill ทั้งหมด5 skill เนาะทั้งหมด5อันก็จะมีชีวะเคมีภาษาฟิสิกส์ physical ก็คือร่างกายแหละไม่ใช่ฟิสิกส์ไอ้นั่นนะ แล้วก็ต่อไปครับจิตวิทยาเนาะซึ่งทั้ง5อย่างนี้นะมันจะมีความแตกต่างออกไปทุกคนก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะอัพอะไรเนาะในส่วนตรงนี้เนี่ยคือ Tapthai จะขออัพเป็นเคมีแล้วกันเนาะอย่าลืมฮะว่าตอนเที่ยงเนี่ยคือเรามีอีเวนท์ที่เราต้องไปดูเนาะ อุ้ยช่วงเที่ยงทีนึงอดใจเราไม่ไหวแล้วเวลานี้แหละ ที่จะได้เห็นผลลัพธ์นะฮะทุกคนมาดูกันสิว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่ารุ่นพี่กินแล้วมันเดินวนทำไมเนี่ย อุ้ยรุ่นพี่มาแล้วรุ่นพี่มาแล้ว รุ่นพี่คะ คากุยะก็เดินมา สองคนนี้ไม่น่าจะกินข้าวด้วยกันนะฮะเพราะว่าเหมือนกับรุ่นพี่จะแยกมากินข้าวคนเดียวเลย อุ้ยมองรุ่นพี่กินข้าวหน่อยดีกว่า นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดู reaction ของรุ่นพี่กัน รุ่นพี่คะเป็นยังไงบ้างคะรุ่นพี่กินไปแล้ว งอมงอม งอม ฉันว่ามันแปลกๆนะเฮ้ยอะไรเนี่ยปวดท้องปวดท้องชะมัดอะไรกัน โอ้ไม่ไหวแล้วไปเข้าน้ำดีกว่า เอา รุ่นพี่คะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะยายคากุยะทำอาหารไม่อร่อยเหรอ โอ้โหโหโหรุ่นพี่ปวดท้องหนักเลย รุ่นพี่คะ โอ้ ยายนั่นน่ะทำอาหารไม่ได้เรื่องเลยนี่ฮะตามรุ่นพี่ไปยันห้องน้ำชาย วิเดี๋ยวเราจะได้เห็นปฏิกิริยาโอ้โห โอ้ยอะไรกันเนี่ยอาหารที่เธอให้นะมันไม่ได้เรื่องเลยคากุยะ เสร็จโจร เสร็จโจรอุ้ยรุ่นพี่มารุ่นพี่มาแอบก่อนดีกว่า <laughs> สรุปสุดท้ายแล้ววันนี้น่ะคนที่ทำแต้มได้ก็คือฉันนี่แหละนี่ฮะทุกคนถ้าเกิดว่าเราวางยาใส่รุ่นพี่เนี่ยรุ่นพี่ก็จะ ออกอาการมานั่นแหละ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยอาหารไม่อร่อยเลย โอ้ย กินข้าวต่อไปไม่ลงแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรดีเนี่ยนั่งเฉยๆในห้องดีกว่าไม่อยากเดินไปไหนแล้ว อุ้ยขอโทษนะคะรุ่นพี่ วันนี้น่ะ ไม่สิไม่ใช่ความผิดฉันหรอกความผิดยายนั่นน่ะ โอเคฮะเข้าสู่การเรียนช่วงบ่ายเนาะ วันนี้ฉันจะอัพเคมีเหมือนเดิมนี่แหละ คือถ้าเกิดว่าเราอัพเคมีนะครับคือมันจะเหมือนกับประมาณว่าเราสามารถที่จะใช้ยาได้อะเราสามารถที่จะคราฟยาจากห้องเคมีได้ตอนนี้เป็นช่วงเวลาทำความสะอาดเนาะนางก็ยังมานั่งแบบ อยู่แต่ว่าตรงนี้เป็นเวลาทำความสะอาดครับทุกคนเพื่อนในห้องก็ทำความสะอาดกันไปส่วนเราก็ จะข้ามเวลาทุกคน ข้ามเวลาข้ามเวลาเราจะไม่ทำเพราะเราจะอู้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:14 แล้วใกล้เวลาที่ยายนี่กับรุ่นพี่จะเจอกันแล้วแหละ 5:15 ใช่ไหมล่ะ โอเคนี่ไงฉันก็เลยรอเลยจ้ะ 5:15 แล้วฮะ หุยตามไปดีกว่า ดูสิว่า จะเกิดอะไรขึ้น 5:15 นางก็จะมาเปลี่ยนเกือกตรงนี้เนาะ โอเคแล้วก็เดินกลับบ้าน ไอ้นักสืบเนี่ยมันก็ยังมา ยืนสลอนอยู่โอ้ย ไม่มีลูกมีเมียให้ไปดูแลเหรอวะ คุณลุงคะก็ดูไม่กลับบ้านเหรอคะ
กลับบ้านบ้าบออะไรของแกวะฉันก็มา ดูแกแหละ
Don't waste your time.
อย่าเสียเวลาเลยแกไม่ทำให้ฉันกลัวหรอก
You don't scare.
หนูไม่ได้ทำให้คุณ ลุง กลัวหรอกนะคะจะทำให้ลุงกลัวทำไมล่ะเจนี่มาแล้วอยากรู้จังว่ารุ่นพี่จะคิดยังไงกับข้าวกล่องที่ฉันทำให้
You can fool the others, but you can't fool me.
แหม ยังไม่รู้ตัวสินะ
ว่ารุ่นพี่เนี่ยกำลังหน้าบึ้งเลยตอนนี้ ดูฮะตอนนี้คือหน้าบึ้งหน้าบึ้ง มือคว่ำ กำแรงเลย โอเค
นี่รุ่นพี่คะคือว่ารุ่นพี่ชอบไหมคะเป็นโตะที่หนูให้น่ะ
คืออย่างนี้นะ ฉันจะบอกว่า
มีอะไรเหรอคะรุ่นพี่
ฉันจะบอกว่าเบนโตะที่เธอให้ตอนเช้าอ่ะมันเป็นการแกล้งใช่ไหมอ่ะหรืออะไรสักอย่าง
ฮะ ไม่หมายความว่าไงอ่ะ
ก็ ตอนที่ ฉันกินอ่ะมันทำให้ฉันท้องเสียสิ
ฮะ หนูขอโทษนะคะรุ่นพี่หนูไม่รู้นะคะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ช่างมันเถอะถ้าเกิดว่าเธอไม่ได้ตั้งใจทำก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกนะโอเคเอาเป็นว่าฉันกลับบ้านเลยดีกว่า
โอเคค่ะรุ่นพี่ ก็บายค่ะ
เป็นไงคอตกเลย
คอตกเลย
เป็นไงไรกิคาคุยะสมหน้า รุ่นพี่ไม่ปลื้ม กับอาหารที่แกทำให้โอ้โหมันหงอยเลยมันหงอยเลย
ทำไมกันนะทำไม ฉันทำอาหารไม่ได้เรื่องหรอมันเกิดอะไรขึ้นปกติก็ทำไม่
ตลอดเสร็จไปแล้วครับทุกคนสำหรับวันแรกเนาะ วันแรกที่เราทำไปเนี่ยก็คือการแบบว่าปั่นป่วนข้าวกล่องของนางครับให้แบบว่ามันเป็นข้าวกล่องที่แบบไม่ดีเสียหายวันนี้เนี่ยคือรุ่นพี่เนี่ยก็มีเรื่องไม่พอใจกับนางเนี่ยหนึ่งเรื่องแล้วครับ คือถ้าเกิดว่าเราทำซ้ำๆไปเรื่อยๆเนี่ยเชื่อว่ารุ่นพี่เนี่ยจะหมดความอดทนกับนางครับ นี่ไงผมมาแล้ว การปั่นป่วนของเราครับทุกคนดำเนินไปแล้วประมาณ 20% เนาะ แสดงว่าเราต้องทำอีก4ครั้ง เพื่อที่จะทำให้การจีบของนางเนี่ยโดนปฏิเสธครับทุกคนหมายความว่าเราต้องทำอังคารพุธพฤหัสศุกร์ด้วยโอเคก็คือทำทุกวันนั่นแหละ แต่ละวันเนี่ยคงจะมีอีเวนท์ที่ต่างออกไปครับทุกคนไม่น่าจะใช่เข้ากล่องทั้ง5วันแน่นอน และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะคะ ฉันก็ได้ ทำทุกอย่าง ให้แผนการของนางเนี่ยเละตุ้มเป๊ะ โอเคครับในส่วนของการ กลางคืนเนี่ยเราสามารถที่จะไปทำงานพาร์ทไทม์ได้ครับเพื่อเอาตังค์เนาะพอมีตังค์เนี่ยก็สามารถที่จะเอา ตังค์ไปซื้อของในเมืองได้ ซึ่งมันก็มีหลายอย่างที่เราสามารถที่จะซื้อได้แล้วก็มีงานหลายอย่างด้วยที่เราสามารถจะเลือกได้โดยงานแต่ละงานนะครับทุกคนรายได้จะเพิ่มจากการที่แบบว่าเราเนี่ยมีแรงจากการที่เราเรียนหนังสือยิ่งถ้าเกิดว่าเราเรียนด้านในกึ่งด้านในด้านที่เป็นด้านของงานนั้นน่ะ เราก็จะมีตังค์เยอะขึ้น ซึ่งเอาไปเลือกงานหนึ่งแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่100 บาท โอเคครับเดี๋ยวต่อไปว่าจะพาทุกคนเนี่ยไปทัวร์ในเมืองก่อนนะครับก่อนที่จะปิดคลิปกันเนาะ โอเค นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในเมืองนะครับทุกคน มีร้านให้เลือกมากมายเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วร้านที่ฉันใช้บริการเนี่ยก็จะเป็น อันนี้เป็นร้านอะไรไม่รู้ฮะทุกคน อันนี้เป็นร้านของขวัญ ร้านราเมง อ๋อไม่ซื้อค่ะ ไม่อยา <laughs> กกินก่อน 6:30จะไปเรียนอยู่แล้ว อันนี้ร้านนี้สำคัญมากฮะร้านกางเกงในเนาะเป็นร้านที่สำคัญที่สุดเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ากางเกงในแต่ละอันเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างออกไปครับไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าความสามารถด้านการโซเชียลความสามารถที่แบบว่าจะวิ่งเร็วขึ้นความสามารถที่จะแบบว่า ยังไงอะเอาเป็นว่าทุกอย่างแล้วกันเนาะทุกอย่างเลยก็คือกางเกงในครับทุกคนเพราะงั้นคืออยากให้ทุกคนถ้าเกิดว่ามีตังค์นะครับซื้อเลยจริงๆเราทำงานแค่วันเดียวก็ได้ก็ซื้อได้ทั้งหมดแล้วนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามผมนะครับผม สำหรับคลิปหน้า จะแกล้งนางคาคุยะยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบตรงนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ทุกคนคลิปนี้ผมไปละบ๊ายบาย อุ้ยกางเกงในเยอะมากเลยอ่ะจะเลือกอันไหนดีนะอันนี้ดีกว่า สามารถที่จะ คุยแล้วก็ตอแหลได้มากขึ้น